วิชาจิตวิทยาเนี่ยจะนำพาเราไปเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ เราจะศึกษาว่าจิตใจและสมองของมนุษย์เนี่ยทำงานยังไง ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต่างคิดเกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่นอยู่เสมอ เราจะมาศึกษากันว่าทำไมคนเราถึงมีความชอบหรือความต้องการบางอย่าง อะไรที่ทำให้เรื่องบางอย่างง่ายสำหรับเราหรือว่ายากสำหรับเรา อะไรที่ทำให้เรามีความสุขหรือความสุขจริงๆมันคืออะไรกันแน่นะครับทำไมคนอื่นถึงมีพฤติกรรมความคิดและรูปแบบที่เป็นอยู่แบบนี้นะครับผมลืมบอกไปว่าเดี๋ยวผมจะใส่ความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปพอสมควรนะฮะเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเอาประสบการณ์ตัวเองเข้ามาคิดต่อด้วยแหละเวลาเราฟังเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกด subscribe เพื่อพา Mission ไปถึงล้านซับด้วยนะครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
วันนี้เนี่ยนะครับผมไปดูคลิปหนึ่งมานะฮะ MIT Open Courseware นะฮะเป็นคลิปของอาจารย์จอห์น กาเบรลีนะฮะก็เป็นเรียกว่า Lecture 1 เลยนะฮะ Lecture 1 เลย Introduction to Psychology นะฮะน่าสนใจดีนะครับน่าสนใจดีเพื่อใครอยากไปติดตามดูต่อๆไปนะครับจริงๆช่องนี้ดีมากนะถ้าเกิดว่ามีเวลามันเยอะนิดนึงแต่ว่าถ้ามีเวลาดีมากนะครับทำไมวิชาจิตวิทยาถึงน่าสนใจในมุมของผู้สอนนะบอกว่าทุกวิชาที่เราศึกษาในมหาวิทยาลัยละกันนะครับหรือจริงๆในสังคมด้วยเนี่ย ล้วนเกี่ยวข้องกับมนุษย์นะครับยกเว้นการศึกษาธรรมชาติโดยตรงเศรษฐศาสตร์การเงินอย่างเงี้ย ก็ ชัดเจนเนาะตัดสินใจลงทุนพฤติกรรมการจ่ายการลงคะแนนเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยเป็นกระบวนการทางความคิดของมนุษย์นะครับ วิทยาศาสตร์ธรรมชาติเช่นนักชีวเคมีอะไรฟิสิกส์ต่างๆพยายามทำความเข้าใจธรรมชาตินะครับการค้นพบเหล่านี้ล้วนเกิดจากการคิดและการตีความของมนุษย์นะครับทฤษฎีต่างๆก็เป็นการตีความของมนุษย์ศิลปะและวัฒนธรรมนะครับนักดนตรีแต่งเพลงศิลปินสร้างสรรค์ผลงานต่างๆนักเขียนสร้างวรรณกรรมนะฮะก็ล้วนเป็นการแสดงออกด้านจิตใจของมนุษย์ดังนั้นการเข้าใจจิตวิทยาเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจรากฐานของศาสตร์ต่างๆบนโลกใบนี้ด้วยนะครับการคิดถึงอนาคตเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของชีวิตมนุษย์โดยเฉพาะในช่วงเยาว์วัยวัยเด็กวัยเรียน เราลองคิดดูว่าเราคิดถึงอะไรบ้างนะครับ เอาตอนเรียนการเรียนเนาะการเรียนแน่นอนหลักสูตรจะเรียนอะไร เรียนแล้วมันจะ work ไหม work เสร็จเรียน work แต่งานที่ได้จะชอบไหมบางคนอยากเรียนเรื่องนี้แต่ตัดสินใจไปเรียนอีกเรื่องหนึ่งด้วยเหตุผลที่ว่าสงสัยหางานยาก อาชีพในอนาคตจะเป็นยังไง นะครับความสัมพันธ์ล่ะมิตรภาพกับเพื่อนเป็นยังไงความสัมพันธ์กับครอบครัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเจอคนรักหรือเปล่าเป็นต้น เป้าหมายในชีวิตล่ะนะครับอะไรทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงนะฮะ ฉันจะทุ่มเทพลังงานกับเวลาของฉันเนี่ยไปกับเรื่องอะไรดีแล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายได้ยังไงเราจะจัดสัดส่วนของแต่ละอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี้ย ยังไงดี นะครับงานวิจัยของแดนกิลเบิร์ตนะครับจาก Harvard เนี่ยได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างน่าสนใจเขาพบว่ามนุษย์เราเนี่ยมักคาดการผิดเกี่ยวกับความสุขในอนาคตนะครับ ลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับกรณีนะฮะการได้ตำแหน่ง อาจารย์ถาวรนะครับ ตำแหน่งอาจารย์ถาวรนะฮะคือการได้ตำแหน่งอาจารย์ถาวรเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากในวงการวิชาการ ถ้าไม่ได้ตำแหน่งอาจารย์ถาวรนะฮะอาจจะต้องออกจากมหาวิทยาลัยอาจจะต้องย้ายเมืองเพราะตำแหน่งมีจำกัดอาจจะต้องบอกครอบครัวว่าล้มเหลวในการงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนักวิจัยที่สัมภาษณ์อาจารย์ที่กำลังรอผลไอ้นี่อยู่เนี่ยนะครับทุกคนจะบอกว่าถ้าไม่ได้ตำแหน่งนี้นะ โอ้โหชีวิตมันต้อง เละพังนะฮะเชื่อว่าถ้าไม่ได้ตำแหน่งเนี้ยเรียกว่าชีวิตมันจะ พังไปตลอดชีวิตนี่จะไม่เจอความสุขอีกเลยนะฮะนี่คือเวลาไปสัมภาษณ์คนที่รออยู่นะครับแต่เมื่อติดตามผลเนี่ยนะฮะ2 ปีนะครับ เขาพบว่าอ้าวระดับความสุขของคนที่สอบได้กับคนที่สอบไม่ได้พอๆกันนะฮะพอๆกันนะฮะหลายคนที่สอบไม่ได้ก็ไปเจอโอกาสใหม่ๆ ที่ กลับมาขอบคุณอีกว่าขอบคุณตัวเองที่สอบไม่ได้ตอนนั้นเพราะว่าถ้าสอบได้ก็ต้องเป็นอาจารย์ถาวรอย่างเงี้ยนะฮะ มันแสดงว่าอะไรมันแสดงว่ามนุษย์เนี่ยปรับตัวได้ดีกว่าที่คิดมาก กรณีถูกลอตเตอรี่ก็น่าสนใจนะครับ ผมเชื่อว่า หลายท่านรวมถึงผมเองด้วยเนี่ย เคยมีความฝันนะ <laughs> ทุกวันที่1กับ16นะครับไม่จริงๆเคยมีความฝันจริงๆโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณไปเล่นลอตโต้ที่มันแบบแจ็คพอตแบบใหญ่ๆลอตโต้ที่ต่างประเทศมันจะใหญ่กว่าเราเยอะนะมันจะแบบ ผมเข้าใจว่ามันมีเคยไปแบบพันล้านเหรียญอะไรก็มีนะจำไม่ได้แล้วแต่ว่าใหญ่มากแต่ของเมืองไทยก็ใหญ่มากเหมือนกัน คือมันใหญ่สำหรับทุกคนนะฮะ ผมเชื่อว่าคนจำนวนมากเคยฝันว่าถ้าฉันถูกรางวัลใหญ่ โอ้โหชีวิตมันจะมีความสุขไปตลอดเลย ฉันจะซื้อบ้านซื้อรถเที่ยวรอบโลกไม่ทำงานอีกเลยจะมีความสุขไปตลอดชีวิตแต่งานวิจัยของคนติดตามคนที่ไปถูกลอตเตอรี่นะฮะ ค้นพบว่าหลังจากผ่านไป 1-2 ปีนะครับ ผู้ถูกรางวัลเนี่ยมีความสุขพอๆคนอื่นที่ไม่ได้ถูกรางวัลนะครับพูดง่ายๆคือเงินอันนั้นน่ะไม่ได้เปลี่ยนแปลงความสุขพื้นฐานใดๆมีคนที่มีความทุกข์หนักกว่าเดิมอีกเพราะ เหมือนกับขึ้นอ่ะได้พอได้ขึ้นแล้วอ่ะแล้วเงินมันหมดใช้จ่ายเกินตัวฟุ่มเฟือยถูกหลอกญาติโผล่ขึ้นมาเพียบ ความสุขลงไปต่ำกว่าพื้นฐานอีกกรณีประสบอุบัติเหตุร้ายแรง นะฮะกรณีประสบอุบัติเหตุร้ายแรงยกตัวอย่างเช่นประสบอุบัติเหตุแต่แล้วอาจจะต้อง ตัดขาข้างนึงอะไรแบบนี้นะครับคนส่วนใหญ่นึกถึงเรื่องนี้แล้วบอกว่าชีวิตคงจบสิ้นและเชื่อว่าจะไม่มีความสุขอีกเลย แต่การศึกษาพบว่าคนที่ประสบอุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยหลังจากผ่านไป3เดือนตอนแรกอะเศร้าแน่นะฮะผ่านไป3เดือนเนี่ยพบว่าผู้มีประสบอุบัติเหตุเนี่ยนะครับมีระดับความสุขใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ย ของประชากรพวกเขาปรับตัวได้และพบความหมายใหม่ในชีวิต ถ้ามีคนถามว่าความสุขวัดยังไงนะฮะนักจิตวิทยาเนี่ยก็จะอธิบายหลายระดับหลายระดับนะ การวัดในจิตวิทยามีหลายระดับ บางอย่างวัดแบบแม่นยำเลยนะฮะเราเรียกว่า reaction time เป็นต้นนะฮะแบบอย่างแม่นยำนะเวลาตอบสนองวัดแม่นยำบางอย่างวัดชัดเจนการทำงานของสมองผ่านการจิ้มเครื่อง fMRI นะครับแต่ความสุข มันเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นวิธีการวัดความสุขเขาวัดกันยังไงสงสัยไหมเวลาเขาบอกว่าอันนี้มีความสุขมากกว่านี้นะฮะก็ทำได้หลายอย่างนะครับบางคนก็ใช้เป็นคะแนนนะครับ กรอกแบบสอบถามสิ1-5 ให้เท่าไหร่นะครับสัมภาษณ์เชิงลึกก็ได้อันนี้ก็จะได้ลึกหน่อย ติดตามพฤติกรรมและการใช้ชีวิตนะครับทีนี้มันก็มีข้อจำกัดใช่ไหมคนอาจจะตอบไม่ตรงตามความจริงคนอาจจะประเมินตัวเองไม่ได้หรือมีอคติในการประเมินนะฮะรวมถึงการวัดประเภทบอกไอชีพจรเต้นอัตราการเต้นของหัวใจอะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้บอกได้ว่าคนนี้มีความสุขมากกว่าคนนี้นะครับการศึกษาเหล่านี้เนี่ยจึง พอจะบอกเราได้ว่ามนุษย์เนี่ยมักประเมินทั้งหมดที่เราคุยมาเมื่อกี้เนี่ยนะฮะมนุษย์มักประเมินผลกระทบของเหตุการณ์เกินจริงสิ่งที่ดีๆเราจะคิดว่ามันจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าที่มันจะทำได้หรือตลอดไปนะฮะสิ่งที่ไม่ดีเราก็คิดมันจะทุกข์ตลอดชีวิตมันก็ไม่ขนาดนั้น เพราะมนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวสูงมากทั้งกับสถานการณ์ที่ดีและไม่ดีและเรามีความสามารถในการฟื้นตัวได้เร็วกว่าที่คิด และที่สำคัญคือเรามักค้นพบความหมายใหม่ในชีวิตได้เสมอนะครับ ความสุขขึ้นอยู่กับปัจจุบันภายในมากกว่าที่คิด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ภายนอกแต่เพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับภายในและปัจจุบัน การมองโลกและทัศนคติคือเรื่องที่สำคัญมากการปรับตัวและการให้ความหมายกับชีวิตมีผลต่อความสุขในระยะยาวอย่างมากเรามา พูดถึงอีกมุมหนึ่งบ้างคืออคติเชิงความคิดหรือความเข้าใจผิดในเชิงพฤติกรรมมนุษย์นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้เรามาทดสอบความรู้ภูมิศาสตร์กันนะฮะ โอเคมันเป็นตัวอย่างอเมริกานะแต่ว่า อยากทุกคนนึกภาพตามแล้วกันนะครับ บางทีอ่ะเราจะพบว่าสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้อาจจะไม่ตรงความเป็นจริงก็ได้นะครับคำถามที่หนึ่งครับผมอะไรอยู่ทางตะวันออกมากกว่ากัน ระหว่างซานดิเอโกหรือรีโน รีโนอยู่ในรัฐเนวาดา ซานดิเอโกอยู่แคลิฟอร์เนียคนส่วนใหญ่ตอบรีโนตะวันออกมากกว่าใช่ไหมรีโนเพราะว่าเราคิดว่าแคลิฟอร์เนียมันอยู่ติดมหาสมุทรแปซิฟิกรีโนมันถัดเข้ามาในแผ่นดินรีโนก็ต้องตะวันออกกว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วซานดิเอโกอยู่ตะวันออกกว่าครับเพราะชายฝั่งแคลิฟอร์เนียนั้นโค้งเข้าไป ทางตะวันออกตรงตอนใต้ของประเทศ น่าแปลกที่เราไม่เคยเห็นแผนที่หรือลูกโลกที่แสดงให้เห็นว่ารีโนนั้นอยู่ทางตะวันตกมากกว่าแต่เรากลับมีความเชื่อนี้ คือแผนที่ก็ไม่ได้ผิดนะฮะ ข้อที่ 2 อะไรอยู่เหนือมากกว่าระหว่างฟิลาเดลเฟีย หรือโรม อะไรอยู่เหนือมากกว่าระหว่างฟิลาเดลเฟียหรือโรมนะครับ คนส่วนใหญ่จะตอบฟิลาเดลเฟียเพราะคิดว่าสหรัฐและยุโรปเนี่ยน่าจะอยู่แบบ เหนือเส้นศูนย์สูตรไปที่ใกล้ๆกัน และโรมมันอยู่ยุโรปใต้อะใช่ไหมโรมมันอยู่ยุโรปใต้นะฮะฟิลาเดลเฟียมันอยู่สหรัฐเหนือมันก็ต้องเหนือสิใช่ไหมต้องน่าจะสูงกว่าแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับโรมอยู่เหนือกว่านะฮะเพราะว่าทวีปยุโรปทั้งทวีปเนี่ยอยู่เหนือกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดสิ่งที่อาจารย์พยายามจะบอกคือสมองของคนเราเนี่ยไม่ได้ทำงานเหมือนกล้องวิดีโอที่บันทึกภาพรอบตัวของเราแบบตรงไปตรงมาแบบอย่างเงี้ยนะฮะ แต่สมองเราเนี่ยจะ ทำงานเพื่อทำให้เรื่องมันง่ายและชัดเจนที่สุดมีการตีความหลายระดับ ทั้งความคิดความรู้สึกและการรับรู้เริ่มจากการมองเห็นหลายคนอาจจะคิดว่าโอ้การมองเห็นนี่เป็นเรื่องง่ายเพราะเมื่อตาเราเห็นเนี่ยตาเราเปิดเนี่ยนะครับเราก็เห็นของเห็นมันก็เห็นนะถูกไหมแต่จริงก็บอกว่า optical illusion เนี่ยมีเยอะมากนะฮะยกตัวอย่างเช่นเส้นตรง3เส้นมีความยาวเท่ากันทุกเส้นแต่สมองเราตีความว่าต่างกันเพราะบริบทรอบข้างนะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่การวัดความยาวเส้นตรงซึ่งดูจะเป็นเรื่องที่แบบชัดเจนที่สุดเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่กับการตีความของสมองเลยว่าไอ้เส้นนั้นนะมันอยู่ที่ไหนนะครับอีกอันหนึ่งโต๊ะของโรเจอร์เชฟเฟิร์ดนะครับโต๊ะ2ตัวมีขนาดเท่ากันทุกประการแต่เมื่อวางในมุมที่ต่างกันเนี่ยกลับดูมีขนาดและสัดส่วนที่ต่างกัน แม้จะเอาแผ่นบนโต๊ะมาทาบกันก็ยังรู้สึกว่ามันไม่เท่ากันอยู่ดีนะครับหรือหน้ากากหมุนนะเป็นภาพหน้ากากที่หมุนรอบแกนเนาะ แม้จะหมุนไปด้านหลังนะครับเราก็กลับเห็นหน้ากากหันหน้าเข้าหาเราตลอดเป็นเพราะว่าสมองเราตีความแสงเงาจากประสบการณ์ที่คุ้นเคยเมื่อแหล่งกำเนิดแสงอยู่ผิดที่สมองจึงแปลความหมายความลึกของใบหน้าผิดไป ภาพลวงตาเหล่านี้ไม่ได้แสดงว่าระบบสมองของเรานั้นผิดพลาดแต่แสดงให้เห็นว่าสมองมีกฎ และหลักการในการตีความสิ่งที่เราเห็นเมื่อเราสร้างสถานการณ์ที่ผิดไปจากปกติสมองจะคำนวณผลออกมาผิดพลาดด้วย แม้ภาพลวงตาจะดูเหมือนเป็นเกมที่สนุกสนานดีแต่ว่ามันสะท้อนหลักการที่สำคัญมากคือการรับรู้ของเรานั้นตีความขึ้นอยู่ความตีความของสมองไม่ใช่การบันทึกภาพอย่างตรงไปตรงมาแบบกล้องวิดีโอนั่นเอง การทดลองเกี่ยวกับ อิทธิพลของความคาดหวังต่อการรับรู้ก็น่าสนใจมากนะครับการทดลองนี้ต้องการผู้เข้าร่วมทดลอง2กลุ่มกลุ่ม A ได้รับแจ้งว่าจะได้ดูภาพการแสดงของแมวน้ำนะครับกลุ่ม B ได้รับแจ้งว่าจะได้ดูภาพงานเต้นรำในชุดแฟนซีนะครับจากนั้นให้ทั้งสองกลุ่มดูภาพเดียวกันและถามคำถามต่างๆเช่น มีรถยนต์ในภาพไหมทั้งสองกลุ่มก็ตอบว่าไม่มีนะครับมีผู้ชายในภาพไหม ทั้งสองกลุ่มก็ตอบว่ามี มีผู้หญิงในภาพไหม กลุ่มหนึ่งตอบว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งตอบว่าไม่มี มีเด็กในภาพไหมทั้งสองกลุ่มตอบว่าไม่มีมีสัตว์ในภาพไหมกลุ่มหนึ่งตอบว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งตอบว่าไม่มี มีแส้ในภาพไหมมีดาบในภาพไหมมีหมวกผู้ชายในภาพไหมมีลูกบอลในภาพไหมมีปลาในภาพไหม น่าสนใจมากว่าคำตอบของทั้งสองกลุ่มนั้นแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทั้งที่ดูรูปเดียวกัน แต่การที่เราบอกว่าคุณกำลังจะได้รูปของแมวน้ำกับการที่เราบอกว่าคุณกำลังจะได้ดูรูปของชุดแฟนซีนั้นนะครับทำให้สมองเนี่ยคาดหวังต่างกัน เมื่อคาดหวังต่างกันในตอนเริ่มต้นก็จะนำไปสู่การตีความที่ต่างกันนั่นเอง นี่ไม่ใช่การทดลองสนุกๆเท่านั้น แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงปรากฏการณ์สำคัญในสังคมนะครับ เช่นเมื่อกลุ่มคนที่มีมุมมองต่างกัน อ่านข้อตกลงเรื่องเดียวกันสัญญาฉบับเดียวกัน ข้อตกลงฉบับเดียวกันนั้น จะสามารถตีความกันไปได้คนละเรื่องเลย นะฮะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยเฉพาะเมื่อเขามีความเชื่อและจุดยืนที่แตกต่างกันมาก่อน ในการทดลองนี้เนี่ยผู้เข้าร่วมไม่ได้มีผลประโยชน์หรือความเชื่อที่ฝังแน่นเกี่ยวกับสิ่งที่เห็นว่าจะเป็นแมวน้ำหรือชุดแฟนซี พวกเขาไม่ได้ทุ่มเทอารมณ์ความรู้สึกว่าต้องเห็นปลาในภาพนะฮะ หรือต้องเชื่อไม่เห็นอย่างเงี้ยแสดงว่ากลุ่มของตนกำลังถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม แต่ในชีวิตจริง ผู้คนมักมีความเชื่อและอคติที่ฝังลึก ซึ่งส่งผลต่อการตีความสิ่งต่างๆ มากขึ้นไปอีก ต่อไปเราลองมาดูเรื่องความจำและการตีความดู ผ่านการทดลองที่น่าสนใจ ผมจะอ่านรายการคำเหล่านี้ให้คุณฟังนะครับ และให้คุณทดสอบความจำของคุณโดยไม่ต้องจดบันทึก คำมีต่อไปนี้ sour candy sugar bitter good taste tooth nice honey soda chocolate heart cake tart pie หลังจากนั้นเมื่อถามว่า ได้ยินคำอะไรบ้าง นะได้ยินคำอะไรบ้าง คนส่วนใหญ่ จำได้ว่าได้ยินคำว่า sour ซึ่งเป็นคำแรกที่เราพูดนะครับ และ ไม่มีใครจำผิด ว่าได้ยินคำว่า chair นะครับ แต่เกือบทุกคนน่าสนใจมากได้ยินคำว่า sweet ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีคำนี้อยู่ในรายการนะ นี่เป็นการทดลองที่ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลนะครับคำที่เรียงเนี่ยถูกเลือกมาจากการสำรวจว่าคำใดเกี่ยวข้องกับคำว่า sweet มากที่สุด แต่ตัดคำว่า sweet ออกไปจากรายการเมื่อกี้ เมื่อสมองเรา ฟังคำพวกนี้ นะฮะอ่าน คำพวกนี้ มันสร้างความทรงจำปลอมครับ ที่ทำให้เราได้ยินคำว่า sweet ไปด้วย นี่คือการทดลองในห้องปฏิบัติการที่ทำให้เราช่วยเข้าใจกลไกของการทำงานของความจำ และการเกิด false memory เรื่องนี้ถ้าพูดแล้วจะยาวมาก เพราะว่ามันเป็นประเด็นทางกฎหมาย ประเด็นเรื่องพยานบุคคลเนี่ยนะฮะเชื่อได้แค่ไหนอะไรแบบนี้เป็นต้น สมองเรามักจะจำแก่นหรือสาระสำคัญมากกว่ารายละเอียดทั้งหมด เพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญสำหรับเรา แต่บางครั้งการจดจำแก่นความคิดนี้นำไปสู่การสร้างความทรงจำที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงได้นั่นเอง อันต่อมาคือความรู้อัตโนมัติ หนึ่งในประเด็นสำคัญ ของเรื่องจิตวิทยาที่อาจารย์เขาบอกว่าเขาชอบพูดมากก็คือเรื่องของความรู้อัตโนมัติ หรือความเป็นอัตโนมัติของการทำงานของจิตใจ ซึ่งมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีของความเป็นอัตโนมัติก็คือช่วยทำให้เราทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว เราสามารถเดินทางได้โดยไม่ต้องคิดถึงว่าจะวางเท้ายังไงทุกก้าว เราพูดได้โดยไม่ต้องคิดถึงไวยากรณ์และคำศัพท์ทุกคำนอกจากเป็นภาษาใหม่ เราทำกิจวัตรประจำวันได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากนักว่าเราจะต้องแปรงฟันท่าไหนอะไรยังไง ข้อเสียของความอัตโนมัติก็คือ เมื่อบางอย่างเป็นอัตโนมัติ เราจะควบคุมมันได้ยากขึ้น บางครั้งมันทำให้เรามองข้ามรายละเอียดสำคัญไป และอาจนำไปสู่การทำผิดพลาดโดยไม่รู้ตัว ลองอ่านข้อความเร็วๆอันนี้ดูนะครับ One way not to enter Paris in spring คนส่วนใหญ่จะอ่านผิด เพราะสมองเราอ่านแบบอัตโนมัติ โดยเฉพาะคำเชื่อมเล็กๆ เช่น the นะครับมักถูกมองข้ามไป สมองเราเนี่ยมองหาคำที่มีความหมายสำคัญมากกว่า อีกตัวอย่างหนึ่งคือการนับตัวอักษร F ในประโยคนะครับ ลองนับตัว F ในประโยคนี้ดูนะครับ Finnish flies are the result of years of scientific study combined with the experience of years นะฮะลองนับตัว F ดู คนส่วนใหญ่จะนับตัว F ได้ 4 หรือ 5 ตัว แต่ความจริงมี 6 ตัว เพราะเรามองข้ามตัว F ใน OF หรือว่า off ไป เพราะเราคิดว่ามันเป็นคำที่ไม่สำคัญนะครับ นี่คือลักษณะของ automatic นะฮะ อีกอันหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังเรื่องนี้ก็คือการทดลองเรื่องสีที่เรียกว่า Stroop effect นะครับ เช่น เมื่อเราเห็นคำที่เป็นชื่อสี เช่นแดงเขียวน้ำเงินเนี่ยนะครับ แต่คำนั้นถูกตีพิมพ์ด้วยสีอื่น เช่นคำว่าแดงถูกตีพิมพ์ด้วยตัวสีเขียวเนี่ย เมื่อบอกให้บอกสีที่เห็นไม่ใช่อ่านคำ คนส่วนใหญ่จะทำได้ช้าลงและผิดพลาดมากขึ้น เพราะว่ามันเป็นอัตโนมัติบางทีเราปิดมันไม่ได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องการตัดสินใจโดยผ่านความน่าจะเป็นนะครับ จากการทดลองเนี่ยแสดงเห็นว่าบางครั้งสัญชาตญาณของเราเนี่ยนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ผ่านวิธีการเรื่องความน่าจะเป็นนี่แหละนะครับ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในห้องที่มีคน 30 คน ทุกคนบอกวันเกิดของตัวเอง เฉพาะวันและเดือนไม่รวมปีคำถามคือ อะไรคือความน่าจะเป็นที่จะมีคน2คนเกิดวันเดียวกัน ในห้องที่มีคน 30 คนนะครับ คนส่วนใหญ่จะตอบ 10% มั้งไม่ก็ 30% แต่แทบไม่มีใครตอบคำตอบที่ถูกเลยก็คือ 70% ทำไม คนส่วนใหญ่ถึงคาดการณ์ผิดขนาดนั้นนะครับ งานวิจัยก็บอกอีกว่ามนุษย์เนี่ยมักใช้วิธีลัดในการตัดสินใจ คนส่วนใหญ่คิดโดยใช้ประสบการณ์ส่วนตัว เช่น ฉันไม่เคยเจอคนที่มีวันเกิดเดียวกับฉันหรือว่าเจอน้อยมากนะครับ ไม่ใช่ว่าทุก 30 คนที่เจอจะต้องมีวันเกิดเดียวกับฉัน การเจอคนที่มีวันเกิดเดียวกันนี่เป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับ แต่การคิดแบบนี้ผิด เพราะว่าเราไม่ได้เปรียบเทียบเฉพาะกับวันเกิดเราคนเดียว เราต้องดูความเป็นไปได้ทั้งหมดที่คน2คนใด ๆ ในกลุ่มจะเกิดวันเดียวกัน ในทางคณิตศาสตร์นั้นโอกาสมีสูงมาก ถ้ามีคน 24 คน โอกาสที่จะมีคนเกิดวันเดียวกันนั้นคือ 50% ถ้ามีคน 30 คนในกลุ่ม โอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 70% และถ้ามีคน 36 คนในกลุ่ม โอกาสเพิ่มขึ้นเป็น 90% นะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าเมื่อเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนเนี่ยมนุษย์มักจะใช้วิธีลัดอ้างอิงประสบการณ์ ไม่คำนวณความน่าจะเป็นที่แท้จริง และตัดสินใจโดยใช้ความรู้สึกมากกว่าตรรกะนั่นเอง หรือเอาเรื่องการตอบสนองต่อพฤติกรรมการเหยียดผิวก็ได้นะครับ เรากำลังพูดถึงสิ่งที่เราเรียกว่าพฤติกรรมมนุษย์ในสถานการณ์ที่เผชิญกับการเหยียดเชื้อชาติ ซึ่งงานวิจัยนี้ทำเยอะมากในอเมริกาเหนือทั้งแคนาดาและสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่าเป็นสังคมที่มีเรื่องนี้เยอะ นะครับ การเหยียดเชื้อชาตินั้นแม้ว่าจะถูกประณาม แต่ก็ยังมีให้เห็น นะฮะ การสำรวจพบว่าประมาณ1ใน3ของคนขาวนะครับเคยพูดเหยียดผิวในที่ทำงาน เหตุการณ์เหยียดผิวยังคงเกิดขึ้นแม้ในองค์กรที่มีนโยบายต่อต้านการเหยียดผิวอย่างชัดเจน แล้วก็สังคมก็ยังเผชิญกับปัญหานี้แม้จะมีการรณรงค์มาอย่างยาวนานคำถามก็คือทำไมสิ่งนี้ยังเกิดขึ้นในสังคมที่เราพูดถึงความเท่าเทียมกันตลอดเวลานะครับเพื่อคำตอบเนี่ยนักวิจัยได้ทำการทดลองอันหนึ่ง โดยแบ่งผู้เข้าทดลองเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเราเรียกว่ากลุ่ม forecaster กลุ่มทำนาย กลุ่มนี้ได้อ่านสถานการณ์สมมุติ ต้องทำนายว่าตัวเองจะรู้สึกและทำอย่างไร แต่ไม่ได้เผชิญกับเหตุการณ์จริง กลุ่มที่ 2 เรียกว่ากลุ่ม experiencer หรือว่ากลุ่มที่เผชิญกับเหตุการณ์จริง จะเข้าไปในสถานการณ์จริงเลย ไม่รู้ว่าเป็นการทดลองและตอบสนองตามธรรมชาตินะครับ สถานการณ์ทดลองมีดังนี้นะครับ1นะฮะผู้เข้าร่วมทดลองอยู่ในห้องกับชาย2คน คนหนึงเป็นคนผิวดำอีกคนเป็นคนผิวขาว ซึ่งทั้งสองนั้นเป็นนักแสดงที่รับการฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้ว 2. เหตุการณ์ดำเนินไปตามนี้ ชายผิวดำลุกออกไปเอาโทรศัพท์ ระหว่างเดินเขาชนเข่าชายผิวขาวเบาๆ 3. แบ่งเป็น 3 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือไม่พูดอะไร อันนี้เป็นกลุ่มควบคุม กรณีที่ 2 ชายผิวขาวพูดแสดงอคติ ปานกลางนะครับ กรณีที่ 3 ชายผิวขาวใช้คำเหยียดผิวรุนแรง จากนั้น ชายผิวดำเดินกลับเข้ามาในห้อง ผู้เข้าร่วมต้องตอบแบบสอบถามความรู้สึก และเลือกว่าจะทำงานกับใครในการทดลองต่อไป ผลการทดลองนี้เผยให้เห็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ กลุ่มที่เป็นกลุ่มทำนายก็คือไม่ได้เจอจริงแต่ว่าอ่านนะ บอกว่าโกรธและรู้สึกไม่พอใจอย่างมาก ยืนยันว่าจะไม่ยอมทำงานกับคนที่พูดจาเหยียดผิว และแสดงจุดยืนทางศีลธรรมที่ชัดเจน แต่กลุ่มที่เป็น experiencer หรือเผชิญเหตุการณ์จริงนั้น แทบไม่แสดงปฏิกิริยาทางอารมณ์ ตอบแบบสอบถามในระดับปกติ เลือกคู่ทำงานโดยไม่ได้นึกถึงพฤติกรรมการเหยียดผิวนั้น นี่แสดงให้เห็นว่ามีช่องว่างสำคัญระหว่างสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำและสิ่งที่เราทำจริงในสถานการณ์นั้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ นักจิตวิทยาเขาอธิบายไปว่า ในสถานการณ์จริงนั้นเนี่ยคนมักจะลังเลที่จะสร้างความขัดแย้ง หรือกลัวว่าอาจจะเข้าใจสถานการณ์ผิด หรือไม่แน่ใจว่าควรตอบสนองยังไง ข้อที่ 2 ก็คือเรามักคิดหลังเหตุการณ์ว่าฉันน่าจะพูดแบบนี้ รู้งี้พูดแบบนี้ดีกว่า ฉันควรทำแบบนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะทำแบบนี้ 3 คือความซับซ้อนของสถานการณ์จริงนั้นทำให้การตัดสินใจเนี่ยยากขึ้น การแสดงจุดยืนมีความเสี่ยง การเลือกไม่ทำอะไรเลย ดูจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยที่สุด นี่คือส่วนหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงสังคมถึงเป็นเรื่องยาก แม้คนส่วนใหญ่ ตอนที่พูดในหลักการคุยกันในโลกออนไลน์ จะเห็นด้วยเรื่องความเท่าเทียม เรื่องนู้นเรื่องนี้ แต่การลุกขึ้นมาต่อต้านความอยุติธรรมในสถานการณ์จริงนั้น เป็นเรื่องที่ซับซ้อนกว่าอย่างมากนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ไปติดตามคลิปนี้กันได้นะครับของ MIT Open Courseware แนะนำให้ไป subscribe ไว้เลยเจ๋งมากนะฮะสุดยอดความรู้เพียบจริงๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.